สวัสดีเพื่อนๆ Summoners War นะผมวันนี้ก็จะมารีวิวไอ้เจ้ากริฟฟอนท่ามืดนะครับผม awake ขั้นสองนะครับผมนี่เป็นขั้นสองมันนะ เมื่อปลุกขึ้นมา awake ขั้นสองนะก็จะเพิ่มความสามารถให้กับท่าสองแล้วก็ท่าสามของมันนะครับผมส่วน skill มันท่าสามก็เป็นท่าติดตัวนะ เพิ่ม DEX ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายที่เราทำได้นะครับผมแล้วก็ การโจมตีอาจจะติด critical เสมอนะ เมื่อมัน DEX เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามหรือว่าศัตรูนั่นเองนะครับผมส่วนท่าสองก็โจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะจะลด พลังป้องกันและพลังโจมตีของศัตรูเป็นเวลาถึงสอง turn นะและความเสียหายขึ้นอยู่ตามสัดส่วนของพลังป้องกันของมันนั่นเองนะผมก็ combo กับท่าติดตัวท่าสามนะก็คือ เมื่อ DEX เยอะกว่ามันจะตีติด critical นั่นเองนะครับผมส่วนท่าหนึ่งก็จะโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็หากตีติด cri นะศัตรูจะติดมึนงงนะครับผมแต่ แต่ท่าหนึ่งของมันจะตีตามความเร็วนะความแรงของมันอ่ะเออประมาณนั้นนะครับผมส่วน stat เริ่มต้นตอนนี้ก็ เลือดอยู่หมื่นหนึ่งนะโหเยอะมากเลยนะ attack ห้าร้อยไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว attack แล้วก็ DEX มาเจ็ดร้อยเยอะเลยนะผมส่วน speed ร้อยสิบเอ็ดเลยนะผมจัดว่าเยอะเลย rune ที่ใส่ก็เป็นมั่วๆนะเอาแบบ DEX ให้เยอะที่สุดแล้ว crit damage ให้เยอะๆเลยนะครับผมก็เป็น DEX เปอร์เซ็นต์ crit damage แล้วก็ DEX เปอร์เซ็นต์นะครับผมที่ใส่ได้อยู่ตอนนี้ stat ก็จะได้บวกเลือด หกพัน หน้า DEX หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ส่วน speed บวกหกบวกสี่สิบสี่สิบวกสี่สิบสี่ก็ท่านหนึ่งก็จะไม่แรงนะเพราะ speed บวกน้อยไปนิดนึง ส่วน crit rate เราไม่ต้องทำเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าถ้า DEX เยอะกว่ามันก็จะติด cri เสมอนั่นเองก็จะไปเน้นทาง DEX กับ crit damage นะตอนนี้ crit damage ก็ได้สองร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับผม ข้อดีของเจ้ากริฟฟอนมืดขั้นสองก็คือ มันตีติด critical เสมอนะเมื่อมัน DEX เยอะกว่าศัตรูก็ควรจะทำ DEX ให้เยอะๆนะครับผมแล้วก็ตามด้วย crit damage นะครับผม ถ้าอยากได้ความแรงของท่าหนึ่งด้วยก็ควรจะมีเพิ่ม speed ด้วยนะ โอเคผมมาลองกับทีมนี้เลย ปึ๊บอ่าท่านี้นะท่าสองนะมันจะแรงตาม DEX นะครับผม ติด cri เสมอหกหมื่นหนึ่งนะครับผมส่วนท่าหนึ่งมันตีแรงตาม speed นะครับมันก็จะเบานะ คอยดูนะมันไม่ได้แรงตาม DEX นะ speed ผมน้อยมันก็จะตีเบามากๆเอาดูนะครับผมตีเบานะ เนี่ยเก้าพันเองนะครับผม ถ้าสองตีตาม DEX ครับผมอัด DEX มามันก็เลยตีไปหกหมื่นนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะการ test damage เดี๋ยวเราจะไปลองพวก dungeon ต่างๆดูนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยน rune เพื่อลงดันมาแล้วนะผมก็เป็น อี เอ็กซ์ กับอะไรสักอย่างหนึ่งเท่าที่มีนะครับผมก็เป็น DEX เปอร์เซ็นต์ crit damage แล้วก็ DEX เปอร์เซ็นต์นะ stat ที่จะได้ตอนนี้ก็บวกเลือด เก้าพัน DEX แค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองนะครับผมส่วน speed บวกหกสิบสี่นะผม crit rate crit rate นี่ไม่ต้องดูก็ได้ไม่ควรมีก็ได้นะผมเน้น DEX กับ crit damage นะ crit damage อยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด นะครับผมมาลงดันก็เดี๋ยวลง golem ให้ดูนะผมซึ่งผมบอกได้เลยว่า ไม่ค่อย work เท่าไหร่กับการลงดันนะครับผม เพราะว่ามันใช้ combo เยอะนะต้องใช้ lead DEX ใช้ตัวก่อแตกแล้วก็ต้องใช้ ตัวเพิ่ม DEX ให้มันอีกอะมันก็เลยไม่ค่อย work นะครับมันใช้เยอะไปอะ ไม่เหมือนพวกโจ๊กอะไรพวกนี้มันไม่ต้องอาศัยเกาะแตกของมัน ปาทะลุ DEX ไปเลยนะก็ลองใช้ให้ดูนะผมว่าคำว่าไม่ work ผมมันเป็นยังไงนะกับเจ้ากิฟฟอนมืดขั้นสองนะครับ ควรจะเน้นเป็น อี เอ็กซ์ นะผมถ้าจะใช้นะผมเอาไว้ไปเล่นทางสาย เอ ซี ซี เยอะๆจะดีหน่อยนะผมเพื่อให้ท่าหนึ่งมันติด stun รัวๆแล้วก็เอามาหักดาบเกาะแตกนะครับ เล่นสายกึ่งๆอ่ะมันจะ work สุดละเจ้ากิฟฟอนมืดขั้นสอง เนี่ยก็ประมาณนี้นะเพื่อนการลง golem ส่วนมังกรขอไม่ลงให้ดูนะเพราะมังกรมันมีเสาเพิ่มวิวให้มันเนาะ Necro ใช้ monster หลาย hit ก็ไม่ work แน่นอนส่วนเจ้าหนอน เจ้าหนอนนี้ก็ไม่ work สักท่าเลยนะก็จะขอลงให้ดูนะครับผม มันใช้เยอะไปอ่ะทั้งใช้ทั้ง lead DEX เพิ่ม DEX แล้วก็ เปิดกอแตกให้อีกนะครับผมแล้วเจ้าหนอนตอนที่มันยังไม่สลบอย่างเงี้ยมันไม่ติดสถานะ bug แดงใดๆทั้งสิ้นเลยนะผมมันก็เลยไม่ work นะ ต้องเน้นพวก damage หนักๆพวกเพิ่มดาบอย่างนี้ดีกว่ามันจะใช้ตัวน้อยกว่านะเพิ่ม heal เพิ่มดาบอย่างพัดลมอย่างเงี้ยเพิ่มดาบให้ตัวแล้วตัว damage ก็ซัดได้เลยนะผม ออตกิฟฟอนมันต้องเอาพวกสาย DEX มาลุยอย่างนี้นะ มันก็เลยไม่ค่อย work ไปนะครับดูเลย ปูง เดี๋ยวคอยดู damage มันตรงนี้นะเพื่อนๆตอนหนอนสลบนะครับ ดูดิตียังเกาะไม่แตกเพราะ เอ ซี ซี ไม่มีนะครับผม โอเคเกาะแตกแล้วดอกอะไรดูสิ ปึ๊บ เนี่ยแค่ห้าหมื่นเจ็ดเองนะเพื่อนเพราะว่าไม่มี lead DEX กับ ตัวเพิ่ม DEX นะ ถ้ามีตัวเพิ่ม DEX มาทุกตัวที่เอามาเพื่อนก็ต้องคนเป็นสาย DEX นะมันก็เลยไม่ work นะผมอันนี้ผมใส่ อี เอ็กซ์ มันก็เลยรัวๆนิดนึงนะ โอ้โหสองล้านสี่เองเห็นไหมเพื่อนการลงดันหนอนไม่ work นะครับเจ้ากิฟฟอนมืดขั้นสอง จะ work หน่อยก็ไปทางพวก Guild War Arena อะไรพวกนี้แบบใช้มือเพื่อนกดมือถึงจะ work นะผมต้องบังคับมันเองนะ ถึงจะ work นะครับ อันนี้ก็ลงให้ดูคร่าวๆเฉยๆแล้วมันไม่ค่อย work จริงๆนะครับถ้าใครจะปั้นมาลงพวกนี้ เท่าที่ดูมาและทดสอบมาเล่นกึ่งๆนะเพื่อน DEX cri damage แล้วก็ จาก cri rate มันไม่ไม่ต้อง up อยู่แล้วใช่ไหมเราเปลี่ยนจาก cri rate มาลง เอ ซี ซี จะดีกว่านะเพิ่มความแม่นยำไปจะดีกว่านะผม ถือว่าใช้ stat เยอะพอสมควรเลยนะเจ้ากริฟฟอนมืดขั้นสอง แนะนำให้เป็น อี เอ็กซ์ นะเพราะถ้าหนึ่งตีติดคิแล้วมันก็จะ stun ศัตรูนั่นเองซึ่ง การที่จะ stun ก็ต้องใช้ความแม่นยำเช่นกันนะถึงจะติด stun นะครับผมขึ้นอยู่ค่า ความแม่นยำด้วยเช่นกัน เห็นไหมได้ สอง เอส เองนะครับ stat ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะของผมก็ dex พันห้านี่ก็โอเคอยู่เพราะว่ามันตีติดคีอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อ dex มันเยอะกว่านะครับ ขอแอบดู rune แป๊บนึงโอเคไม่มีอะไร เปลี่ยนหกสิบกว่า crit damage อย่างเงี้ยเนี่ย crit rate เจ็ดสิบอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนจาก crit rate เอามาลงแม่นยำจะดีกว่านะครับผมเพื่อให้มัน ติดท่าหนึ่งอะถ้าเมื่อตีติด crit แล้วมันจะติดมึนงงใช่ไหมก็ช่างใช้ เอ ซี ซี แล้วผมก็สองหักดาบกับก่อแตกอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้ เอ ซี ซี อีกนะผมก็ เปลี่ยนจาก crit rate ไปโยนไป เอ ซี ซี จะดีกว่านะอืมก็จะช่วยได้เยอะแล้วว่าเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปเราไปลุยพวก Guild War แล้วก็ arena แล้วก็ World Arena แล้วผมเก็บบรรยากาศลงเร็วๆให้ดูแล้วกันนะเพราะมันใช้ยากมากเลยนะกับเจ้า กิฟฟอนนะครับผมถ้า stat หรือว่า rune ไม่เพียงพอนะถือว่าใช้ยากนะถือว่าใช้ยากครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคเดี๋ยวเราจับไอ้เจ้ากิฟฟอนธาตุมืดขั้นสองไปลอง arena กันดูนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าใช้ยากในระดับหนึ่งเลยแหละครับผม เดี๋ยวจะลองหาดูนะครับว่าจะใช้ได้ประมาณไหนเนาะ อันนี้เหรอครับอืม step สองไหมลองเล่นแบบจังหวะสองนะ ปึ๊บ อืมจังหวะสองเราก็ต้อง พิษไฟมากลั้นแล้วก็ ต้องใช้พี่ช้างครับพี่ช้าง พี่ช้างเราอยู่ไหนเอ่ยมาเป็น lead แล้วก็เพิ่ม dex ให้หน่อยช้างมืดอ่าโอเคลองดูนะครับเป็นยังไง กลางก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยนี่แป้วไว้เลยครับผมวิวมา <laughs> ก็จะเล่นยากแบบนี้นี่เองนะข้อดีมันคือ มันเป็นธาตุมืดนะครับนี่ดูเกาะไม่แตกด้วยงานเข้าไหมครับเนี่ย มังกรมาแล้วมังกรแสงซะด้วย ขอจิกเนอะดอกเท่าไหร่ดูสิ หมื่นหกนะครับผมใส่ อี เอ็กซ์ ด้วยนะ โชโอ อือหืออือหือ ช้างเราลดเกตปึ้ง นี่ผมไม่ได้ใส่สตันนะก็เลย ไม่ติดสตันนะชกมันนี่ไงข้อดีมันก็คือ นี่ครับผมข้อดีมันก็คือมัน ติดคิเลตรัวๆนั่นเองนะปึ๊บ แต่เสียดายผมไม่มี เอ ซี ซี นะครับผม เอ ซี ซี ศูนย์เลย แหมถ้ามีจะใช้ได้ง่ายขึ้นกว่านี้แล้วเนี่ย stun ไหม โชว์อ๋อเห็นไหมติดคีอยู่แล้วไม่ต้องอัดคีเลยท่าของมันปุ๊บ ไม่ติด stun ฮิวได้ฮิวไปฮิวได้ฮิวไปเราบักมาก่อน พีทกลางมาปุ๊บอือหือ stun ตัววิวก่อนปุ๊บอ๋อสวยงาม ก่อแตก อือหือ stun ได้สวยงามมาก อือหือ นี่เลยเอาตัวฮิวก่อนลดเกตมันช้างเราปุ๊บโอ้ พวกมาด้วยโอ้ บักอีกโอ้โหอีกรัวๆครับผม ไหนขอเล่นพินก่อนเลยดอกเท่าไหร่เอ่ยโอ้โหสามหมื่นหกครับ นี่แน่ติด stun รัวๆไปเลยครับผมช้างจะเล่นเป็นสาย stun ก็ได้นะ ทั้งพวกมาทั้ง stun เลยนะท่าหนึ่งมัน โอเค stun ไปเพื่อนโอ้ไม่ติดไม่ติดก็ damage แล้วปึ้งโอ้เห็นไหมใส่เอ็กข้อดีของมัน ก็เล่นมันอยู่นะ พวกมาฟึบโอ้ ชกตันไหมโอ้ รัวๆแล้วผมรัวๆอ้าวบักโลมา ว่าไงว่าไง นี่ไง เกาะแตกเรามีสองตัวติด stun ช้างรถเกตปุ๊บโอ้ กิฟฟอนห้าหนึ่ง stun ไหมโอ้เห็นไหมข้อดีของมันก็จะอย่างนี้นี่เองนะเพื่อน แล้วผมมี ดี ซี แล้วจะปวดมากกว่านี้นะ โอเคครับผมส่วนเวอร์ลีน่ามันก็ใช้ combo หรือว่าใช้อะไรยากไปนะก็จะขอข้ามไปก่อนนะแล้วก็ กีวอลแล้วเราก็ไปดูกันรัวๆนะผมแล้วก็ได้ใช้ให้ดูแล้วก็เก็บมาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผมว่าใช้งานแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค ซึ่งการรีวิวเจ้ากิฟฟอนมืดขั้นสองก็จะอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆการที่เราจะปลุกขึ้นมาสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาหรือว่า ปรับปรุงการใช้งานได้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามทุกๆคนนะครับ